สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ Hattakan สวยบันเทิงค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กตาก็จะมารีวิววิกครึ่งหัวหรือว่า hairpiece ที่เป็นแบบครึ่งหัวง่ายๆนะคะ อันนี้น้องตุ๊กตาก็ใส่อยู่เนาะ ใส่เป็นวิกครึ่งหัว ก็จะเนียน เนียนมาก วันนี้เราจะไปมาสอนวิธีการใส่วิกครึ่งหัว หรือว่าน้องโปกน้องเทยคนไหนที่อยากเนียนมี หรือว่าอยากผมยาว แบบไม่ต้องไปต่อหรือว่าอะไรอันนี้ดีนะคะ แนะนำให้ไปซื้อมาเลยเพราะมันจะเนียนมาก อันนี้เราก็ไปดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะมาเริ่มวิธีการใส่กันเลย อันนี้ก็จะเป็นผมแบบธรรมดา อันนี้ไม่ได้รีดนะคะ มันก็จะฟูๆนิดนึง แต่ว่าเวลาใส่มันก็จะเนียน เพราะว่ามันเป็นวิกที่ใส่ง่าย อุปกรณ์ก็จะมีหวี จะใช้เป็นหวีแบบนี้นะคะ หวีที่มันเป็นแบบเนี้ย จะไม่ใช้หวีที่เป็นของ hairpiece มันจะไม่สวย เพราะว่าถ้าหวีมันก็จะปลายมันก็จะเป็นยุ่งๆ อันนี้นะคะตุ๊กตาก็จะมัดผมแค่จุกข้างหน้านิดเดียว มัดแค่จุกข้างหน้าขึ้นไปแบบนี้เลย อ๋อลืมไปค่ะ ตัวนี้ hairpiece ตัวนี้มันจะมีที่ล็อกหนังหัวนะคะ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้ใส่ดีมาก สั่งใน Shopee นะคะ อันนี้ ถ้าคนไหนแนะนำจะใส่ hairpiece ให้เนียนๆ แนะนำให้ไปซื้อ hairpiece แบบนี้มาดีกว่า มันจะใส่ง่ายดีกว่าไปแบบใส่ตรงเนี้ย ตรงครึ่งหูอ่ะ เขาเรียกว่า hairpiece ครึ่งหัวหรือเปล่าแบบเนี้ย ใส่ง่ายมาก เห็นไหม เนียนมาก แค่นี้ ไม่ต้องหวีก็เนียน แต่ไม่โป๊ะเนียนมาก อันนี้จะเป็น hairpiece ที่ตุ๊กตาใช้ประจำนะคะ ข้างหลังก็ไม่แบบผมมันก็จะไม่เป็นแบบไม่เป็นชั้นนะคะ มันก็จะเนียน เวลาเสยผมเสยอะไรผมมันก็จะไม่เป็นชั้น จะไม่เห็นเป็นรอยต่อตรงนี้ เนียนมาก แล้วก็จะทรง เสร็จแล้วง่ายๆ กับ hairpiece ครึ่งหัวใส่สบาย ไปแล้วค่ะ